คำตัดสินของคณะกรรมการสอบสวนจะไม่มีการเพิกถอนเขากระโดง
โอ้
หลังจากที่ศาลฎีกาเนี่ย
ศาลฎีกา
บอกว่าที่ดินเหล่านั้นเป็นของ
เป็นของรัฐเป็นของการรถไฟ
รถไฟ เนี่ยฮะ
ซึ่งมหากาพย์ของเขากระโดงนี่มีมานานตั้งแต่ยุคพ่อมายุคลูก
ใช่
คำถามคือคณะกรรมการสอบสวนใหญ่กว่าศาลเหรอ
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
โอ้ยไม่ได้ดิ
ไม่คำถามสงสัย
คำวินิจไม่ได้คำวินิจฉัยการศาลฎีกาคำพิพากษาถึงที่สุด
นี่
แต่แต่ขั้นตอนมันมี
แต่ปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาเรื่องกระบวนการบริหารราชการแผ่นดินแล้ว
ครับ
เพราะ กรมที่ดินซึ่งถูกศาลปกครองสั่งนะ
อืม
ให้คุณไปดำเนินการรังวัดและเพิกถอน
อ่า
อ่านั่นศาล
นะศาลบอกว่าอย่างนั้น
นั่นศาล ครับ
และก่อนหน้านี้ศาลฎีกาเขาตัดสินหลังจากเอกชนสามสิบห้ารายครอบครองที่อย่างเงี้ย
อ่าไปขอ
ซึ่ง
อ่า
ซึ่งหลายคนออกไปแล้วนะ
ใช่ศาลตัดสินว่าคุณถือครองไม่ได้เอกสารสิทธิ์ที่ออกผิด
ผิด
ออกไปหมดเลย
ซึ่งเอกชนหลายรายออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ยกเว้น
ยกเว้นที่ทับซ้อนที่ยังมีปัญหาอยู่ร่วม ห้าพัน กว่าไร่นี่แหละครับ
อืม
เหรอเออ
แล้ว ห้าพัน กว่าไร่มันอยู่ตรงไหนพี่วี
มันอยู่ในสนามแข่งรถ
นี่นี่นี่
ไล่ดู เนี่ยครับฟ้าฟ้าเนี่ยศาลบอกว่านี่คือเขตแนวของการรถไฟ
ที่ต้องไปดำเนินการเพิกถอน
ใช่
เออมันมันมีสนามแข่งรถอยู่ด้วยนะนะ
ให้กรม มีมีมีครับมี
อ่ะเนี่ยเอาที่หนึ่งใครพี่วีหนึ่งศิลาชัยบุรีรัมย์โฉนดเลขที่หนึ่ง
อ่า ครับ
โฉนดเลขที่สองอยู่ตรงนี้พี่วีสองอยู่นี่
อ่า
ครับ
เป็นของใครนางกรุณาชิดชอบ
โฉนด อ่าใช่
อ่า
เอาโฉนดที่สามพี่ช้างอยู่นี่
อ่า
เป็นโฉนดที่สามศิลาชัยบุรีรัมย์
ศิลาชัยบุรีรัมย์โฉนดที่สี่ศิลาชัยบุรีรัมย์อยู่ไหน
เอา
น่ะ
ศิลาชัยสี่อยู่นี่ปึ๊บสี่นี่
ห้าอยู่ไหน
โฉนดที่ห้าศิลาชัยบุรีรัมย์
อยู่นี่
อืม
โอ้นี่
วงนี้เอาคราวนี้ไปดูที่เจ็ด
ที่เจ็ด
โฉนดโฉนดที่เจ็ดอยู่นี่
ที่ตั้งของสนามฟุตบอล
อ่า
ที่ตั้งสนามฟุตบอลแล้วเจ็ดแล้วใช่ครับ
เอาโฉนดที่แปด
โฉนดที่แปดที่ตั้งโรงแรม
อยู่นี่อ่าเอาโฉนดที่เก้า
เออ ที่ตั้งตลาดนัด
ปังอยู่นี่ ตลาดนั้น
ของคุณชัยชนกชิดชอบ
เอา อ่าเอาโฉนดที่สิบสอง สิบสองอยู่นี่
ทางเข้าสนามแข่งรถ
อ่า
คุณเห็นภาพไหม
โฉนดที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องคุณศักดิ์หยามจันทร์ไหมที่ปปชยื่นตอนนั้นที่ต้อง
ใช่เนี่ยที่ปปชเนี่ย
หยุดปฏิบัติหน้าที่
บ้านบ้านบ้าน
บ้านที่หยุดปฏิบัติหน้าที่
นี่มันจึงเป็นปัญหาครับพอคณะกรรมการสอบสวนซึ่ง
ครับ
รองอธิบดีรับอำนาจจากอธิบดีตั้ง
อ่า
และให้ไปสอบแนวเขตร่วมกันแล้วบอกซิว่า ไปสอบแล้วเนี่ยผลเป็นยังไงแล้วให้รายงานด้วย
ถามนิดหนึ่งเพราะตอนขั้นตอนว่าศาลบอกเพิกถอนมันต้องมีคณะกรรมการสอบสวนไหมตามระเบียบแบบนั้นต้องมีต้องมีใช่ไหม
มี จริงๆอธิบดีทำเองก็ได้แต่อธิบดีตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามกฎหมายตามกฎหมายเลยนะ
เออ
ตั้งขึ้นมาสองชุด
แสดงว่า
แต่ว่าสอบสวนเนี่ยต้องสอบสวนคนทำผิด
ใช่
ไม่ใช่สอบสวนว่าเป็นที่ดินของการรถไฟหรือเปล่า
ข้อเท็จจริง
ในอำนาจบอกว่าพื้นที่เนี่ยที่เป็นปัญหาข้อคอรหาว่าออกเอกสารสิทธิ์ทับที่รถไฟหรือไม่เนี่ย
นั่นไง ใช่
กรมการรถไฟต้องบอกเขตตัวเอง
อ่า
คือท่านมาสวนมองว่ากรมการรถไฟหลักฐานไม่ชัดเจน
ใช่
อ่า
เลยไม่ดำเนินการเพิกถอน
อ่า
ตอนนี้
เอาละสิ
ยุ่งเลยครับ
รถไฟว่ายังไงคมนาคมว่ายังไงล่ะ
เออ
นี่
เขาบอกว่ายังไงเมื่อคณะกรรมการ
มึนงง
สอบสวนน่ะ
มึนงง
ทั้งหมดมีแปดคนสอบกันสองที่หนึ่งคือตำบลเสม็ด กับสองคือตำบลอีสาน
เออเสม็ดกับอีสาน
บอกว่าไม่มีข้อมูลสั่งยุติรฟททำไงอ่ะ
เออ
มึนงงอยู่แต่ขั้นตอนคือ
แล้วรฟทมึนงงได้ไงไม่รู้เขต
งงงไม่ได้
มึนและงงแต่คาดว่าให้จับตานะภายในสิบห้าวันนี้ต้องคัดค้านคณะกรรมการสอบสวนครับตาม
อืม
เออ
กระบวนการต้องคัดค้านครับ
ถ้าไม่ค้านอ่ะ
โอ้ก็จบเลยสิ
จบเลย
มันต้องคัดค้านไปก่อน
พี่ช้าง กรณีนี้นักกฎหมายบอกว่าคำสั่งของอธิบดีที่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเนี่ย มันเป็นคำสั่งทางปกครอง
อืม
อ๋อปกครอง
หน่วยงานคือการรถไฟเนี่ยจะต้องสู้คำสั่งอุทธรณ์ครับ
ต้องยื่นยื่นฟ้องภายในเก้าสิบวัน
ภายในเก้าสิบวันถ้าคุณไม่ฟ้อง คำสั่งทางปกครองมีผลครับ
แต่เบื้องต้นสิบห้าวันคัดค้านไว้ก่อน
คัดค้านไปก่อน
คัดค้าน
เก้าสิบวัน
นะ
ฟ้อง
ถูก
อ๋อโอ้โหนี่ยาว
ต้องไปฟ้องกรมที่ดิน
เพราะฉะนั้นทางออกเรื่องนี้
ยาวยาว ครับ
มันจะยาวนานแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยเป็นอันสิ้นสุดการ
โอ้
แล้วแล้วคนไม่ทำเนี่ยโดนหนึ่งห้าเจ็ดได้ไหม
เพิกถอนที่ดินรถไฟ
หมดคน
คราวนี้ต้องโดนนะครับ
อ่า
เออ
ไม่ใครก็ใครอะต้องโดนแหละคดีรถไฟอะ แล้วไม่ใช่ใครก็ใครโดนรัฐบาลก็โดนครับ
อ่า
โอ้นี่นี่โจทย์โจทย์หินนี่โจทย์โหดอีกเหรอ
โหดอีกหรือ
แล้วรัฐบาลกล้ากับสายสีน้ำเงินไหมล่ะ
ผมว่ากรณีนี้นี่นี่ผมได้ยินมานะ
ได้ยินมาอีกแล้ว
ว่ามีคนโยนเรื่องนี้ออกมาคำสั่งนี้ออกมาตั้งแต่เดือนตุลาคมครับ
ทำไมเพิ่งมาโผล่
ที่เพิ่งมาโผล่เพราะมีบางคนไปเปรี้ยวเรื่องพรบนิรโทษกรรม
อ่า
ใครวันนั้นที่ส่งเสียงมากที่สุดในการประชุม
อ๋อ
เอ่อเลขาธิการพรรคหนุ่ม
เออเออ เออไม่ต้องบอกชื่อไม่บอกชื่อพรรคก็ได้นะ
ๆเลขาธิการพรรคหนุ่ม
อ่าเห็นไหมล่ะ
เออเปรี้ยวไหมล่ะเปรี้ยวไหมวันนั้น
ๆเปรี้ยว
โอ้เขาว่าเปรี้ยวน่าดูเลย
เปรี้ยว เขาบอกว่า
เพราะนั้นเรื่องนี้นะ
ไม่ใช่เปรี้ยวธรรมดานะพี่วีก๊อปปี้พ่อเลย
เพราะนี้ก็บอกว่าเรื่องนี้นะฮะไม่ใช่เรื่องของคดี
เออ
ครับ
ความอย่างเดียวที่ความยุติธรรมไม่ยุติธรรมเป็นเรื่องของการเมืองแฝงอยู่ด้วยนะโอ้โหหนัก
ใช่ครับ
เป็นการเมืองที่แฝงว่าด้วยเรื่องของการขี่คอ
อ้าวแน่นอน
เออ
เออขี่คอ
เออเรื่อง
ทำไมล่ะ
มันจึงโยนเรื่องนี้ออกมา
อ่า
เอาไทม์ไลน์พี่หนึ่งปี
นี่ มันทันดำเนินการเพิกถอนมาจนบัดป่านนี้เราไม่ต้องดูไทม์ไลน์อีกต่อไป
เออไม่ต้องแล้วเนี่ย
ไทม์ไลน์ดูที่เดียวศาลฎีกาตัดสินว่าที่เหล่านั้นที่ดิน
คือ นี่ ไทม์ไลน์คือเทคนิค
เออ
คือเทคนิคยื้อไปยื้อมาทั้งที่รู้นะแต่บทเรียนของการเอาที่รัฐหรือที่สาธารณะเนี่ยนะไปเป็นของตัวเนี่ย
อ่า
โอ้
มันมีมาแล้วเยอะแยะ
ไอ้นี่จริง ไอ้นี่มันแบบ
เอาย้อนให้ดูนะ
อ่า
ที่ที่ดินอันพาย
เป็นยังไงล่ะ
ที่ดินยายเนือมเชือกสักดา
เป็นไง
ยายเนียมยายเนียมไหม
ยายเนื่อม
ยายเนียม
ชำนาญชาติสกดาคุกสองปี
เออ โอ้เจ้าหน้าที่
คุกสองปีและสุดท้าย
อดีตหัวหน้าพรรค
พนักงานของรัฐ
อ่า
สุดท้ายต้องไปคืนให้วัดและเช่า
ตอนนั้นตำแหน่งอะไร
ตอนนั้นเป็นตำแหน่งรองปลัด
ปลัด รองปลัดใช่ไหม
รองปลัด
มหาไทย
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 โอ้
นะ
อ้าวคราว
นี่
และไปดูคดีเรื่องของที่ดินผมย้อนให้ดูนะ
นี้ เออเออ
คดีที่ดินรัชดาเป็นไงอ่ะ
สองปี
อ่า
สองปีนะ
อ่า
สองปี
อ่าสองปีนะ
แล้วไปดูคดีเรื่องที่ดิน บี บี ซี เป็นไงอ่ะ
โอ้
โอ้โห
ไปทั้งรัฐบาลครับ
ไปทั้งรัฐบาล
แล้วไปดูคดีที่ดินสบก
ไปทั้งรัฐบาลครับ
ไปทั้งรัฐบาล
และไปดูของอธิบดีกรมที่ดินเรื่องนี้
อ่า ครับ
ทำไมอธิบดีกรมที่ดินหลายคน
เออ
ลาออก
ถึงไม่อยากลาออกเพราะอะไร
นี่นี่เพราะปัญหาเรื่องนี้ว่าที่ดินของการรถไฟ
เพราะอะไร
อ่า
เพราะศาลฎีกาสั่งไว้ครับว่าพื้นที่ทั้งหมดอยู่ในแนวเขตตามประกาศการใช้สิทธิ์ของการรถไฟ
อืม
ออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้ครับ
อืม
โอ้โห
แต่คณะกรรมการสอบสวนออกมาบอกว่ายุติ การเพิกถอนเอกสารสิทธิ์โอ้
เออ ตอนนี้ไม่เป็นไรฮะเขามีชื่อกรรมการสอบสวนแล้ว
มีแล้วมีแล้วจ้ะ
อ่า
มีแล้ว
มีผมเสนอไปเรียบร้อยแล้ว
นอนไม่หลับหรอกครับ
ตำรวจมีนะ
นี่
นอนไม่หลับหรอกครับ
พี่วีนะคนดูนะคนสามสิบห้ากลุ่มที่ร้องต่อศาลฎีกา
เออ
ถูกศาลฎีกาบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ในเอกสารสิทธิ์ที่ได้ออกไป
อืม
แล้วเขาเขาออกจากพื้นที่ไปแล้ว
เพิกถอน เพิกถอนไปแล้ว
แล้วถ้าตรงนี้ไม่เพิกถอนนะแล้วคนเหล่านั้นฟ้องฟ้องกลับได้ไหม
นี่ ฟ้องกลับได้
โอ้โหนี่
และถามว่าการเมืองจะอยู่ยังไงรัฐบาลจะอยู่ยังไง
ครับ
อยู่ไม่ได้ในระบบการบริหารราชการแผ่นดินครับ
คือแค่แบบคนสงสัยว่าคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยใหญ่กว่าศาลเนี่ย
อืม
คนก็ตั้งโจทย์ตั้งข้อสงสัยกับกระบวนการยุติธรรมแล้ว
ถูก
เอาง่ายๆแค่นี้เอาง่ายๆก่อนเนี่ย
เอางี้ คำสั่งศาลปกคำสั่งศาลที่ตัดสินถือว่าสิ้นสุด
มันควรเป็นแบบนั้น
ใช่ ศาลฎีกาถือว่าสิ้นสุดแล้ว
ถูก แต่คำสั่งทางปกครองโดยคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินเขาสั่งสอง ชุด
สองชุดสองชุด
ชุดหนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่งเก้าห้า
หนึ่งหนึ่งเก้าห้านะ
ชุดที่สองก็หนึ่งหนึ่งเก้าหก
ตอนนั้นอธิบดีกรมที่ดิน
อืม
ทำเองอะตั้งเองอะหรือว่ารอง
เป็นรองอธิบดีเพราะ
กรมที่ อธิบดีไปไหนล่ะ
อธิบดีตัดสินใจลาออก
เราก็ไม่อยากเซ็นนี้หรือเปล่า
ใช่
ใช่
มีการแทรกแซงเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยก่อนลาออกเนี่ยที่ดินบุรีรัมย์เสนอให้เพิกถอน
ถูก
เออ
และอธิบดีเนี่ยเขาก็จะเพิกถอนแต่โดนบังคับนู่นนี่นั่นเขาเลยลาออกดีกว่า
แล้วศาลศาลปกครองสั่งด้วยว่าอธิบดีเนี่ยต้องไปเพิกถอน
คืออันนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยนะถ้าพี่โอย้อนความเนี่ยมันมีเอกสารของที่ดินบุรีรัมย์อะ
อ่ะ ถูก
เสนอให้เพิกถอน
นี่
เออใช่
แต่ว่า
เดี๋ยวผมเล่าฟัง
ไอ้คณะกรรมการสอบสวนไปสอบสวนอะไรบอกว่าที่ดินไม่ชัดเนี่ยระวังหนึ่งห้าเจ็ด
นี่คณะกรรมการที่เขาตั้งขึ้นมาชุดหนึ่งหนึ่งเก้าห้า
ฮะ อืม
อันนี้อีกหนึ่งนอนอีกชุดชุด
ให้ตรวจสอบพื้นที่ตำบลเสม็ด
อันนี้สำเร็จนะ
จำนวนสองร้อยเก้าสิบฉบับ
อืม
แต่ทั้งหมดในสองร้อยเก้าสิบฉบับมีพื้นที่เฉพาะในส่วนฝากการเมืองอยู่ประมาณ หกเจ็ด แปลง
หกเจ็ดแปลง
อืม
กรรมการประกอบด้วยผู้ตรวจ
อืม
เป็นประธานกรรมการ
อืม
ผู้ตรวจในช่วงนั้นก็มีสองคนนี้แหละ
ครับ
ครับ
เทียนทองอัศวมหา
อืม
มหาศักดา
ครับ
ทวีศักดิ์ทรงอยู่
อืม
ครับ
วัชระมาลัยมาศสามคนนี้
อืม
อืม
ครับ
ครับ
แล้วมีนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์อีก
คนต่อมานายอำเภอเมืองบุรีรัมย์นายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ในรอบหกหกถึงหกเจ็ดมีสามคน
อ่า
อืม
เขาตั้งโดยตำแหน่งนะพี่ช้าง
ครับ
ใช่ครับ
อ่าเมื่อย้ายออกไปคนใหม่ก็มาพร้อมกับบันทึก
อ่า
และส่วนใหญ่แล้วเมืองแบบนี้ปั๊บคุณจะมีคนร้องขอเวลาไปจังหวัดสงขลาบ้านพี่โอเนี่ย
มา
ก็
คนที่คนที่แบบพอได้หน่อยเนี่ย
เออ
จะเรียกร้องนายอำเภอของตัวเองไหม
ถูกต่อมาคนที่สามพี่ช้างดูนายกอบตเสม็ด
อ้าว
เออไปด้วยกัน
มันคนของใครอ่ะ
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถาม
ธนกรนวลพริ้ง
อ่า
ตั้งแต่ปีหกสี่จนถึงปัจจุบัน
โอ้นี่อยู่ยาวเหมือนกันนะ
คนที่สี่หัวหน้านายทะเบียนสำนักงานหัวหน้านายทะเบียนปัจจุบันก็ยังอยู่นนทวัฒน์นาคนวล
อืม
เออตอนนี้คณะกรรมการสอบสวนอ่ะ
นี่ชุดเสม็ด ไปสอบเอาผมพาไปดูรายละเอียดนะ
ครับ
สอบเสร็จที่ดินที่คำสั่งนั้นสอบโฉนดไหน
มีกี่โฉนด
นั่นนะ สามไอ้นั่นสามแปลง
สามแปลง
ไอ้นี่สามแปลงรวมเป็นหกแปลง
หกแปลง
อ่าวังเนี้ย
หกแปลงทั้งหมดสี่สิบแปดไร่
อืม
อันนี้สี่แปดไร่นะ
ถือครองโดยใครคุณรู้ไหม
ก็กลุ่มเดียวกัน
เคสปอร์ตมอเตอร์
อืม
เคสปอร์ตมอเตอร์
คือสนามกีฬาไง
เคสปอร์ตมอเตอร์คือใคร
ใครถือหุ้น นี่
ตึ้ง
ชิดจน
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปึ้งสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปึ้งสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลุงถือ เจ็ดจุดห้า ซอถือ เจ็ดจุดห้า
ลุงไม่ต้องถือก็ได้ดูข้างบนก็พอแล้ว
คุณดู เห็นไหมล่ะคนมันจะตั้งคำถามจากความ
อืม
ตัดสินใจเรื่องนี้เอาผมพาไปดูอีกตัวหนึ่งมีคณะกรรมการชุดหนึ่งหนึ่งเก้าหกอีกชุดหนึ่ง
ครับ
อ่า
เออ
นี่
ชุดนี้ทำอะไร
หนึ่งหนึ่งเก้าหกไปตรวจสอบที่ดินตำบลอีสาน
อ่าอ่า
อ่า อีกตำบลหนึ่ง
อยู่ติดกันนั่นแหละ
อยู่ติดกัน
กี่แปลงพี่โอนี้กี่แปลง
ทั้งหมดที่ตรวจสอบทั้งหมดกรรมการเนี่ยเนี่ยเหมือนเดิมหัวหน้าผู้ตรวจ
อ่า อืม
อืม
รอบนี้นายอำเภอเหมือนเดิม
เหมือนกัน
ชุดเดิม
ตามตำแหน่ง
แต่คนที่สามนายกเทศมนตรีตำบลอีสาน
ก็แตกต่างกันนะ
คือใคร
ก็กลุ่มเดียวกัน
สุพจน์นั่นสุพจน์สวัสดิ์
สวัสดิ์พุทธา
หัวหน้าทีมเพื่อนกลุ่มเพื่อนเน
พุทธา
หัวหน้าทีมกลุ่มเพื่อนเนวิน
วิน
อ๋ออ๋อเลย
คุณดูดิ
นะ
เอาคนที่สี่พี่ช้างว่าเมื่อกี้
ใครอะ
พิชยานาควัชระเป็นกรรมการเลขานุการในกรรมการสอบสวน
คนนี้ เป็นหัวหน้ากลุ่มวิชาการที่ดิน
อ่า
อืม
คนนี้แหละครับ
อ่า
คือคนที่ทำหนังสือ
อ่า
ครับ
ไปทวงชาวบ้านที่บอกว่าคุณถือโฉนดนี้ต้องมาแสดงสิทธิ์ไม่งั้นเพิกถอน
อ่า อ่า
ต้องตอบมาเนี่ยเหรอ ขอเคยทำกับชาวบ้านมาแล้ว แต่ครั้งเนี้ย
ไม่ทำ
ครั้งนี้บอกว่าไม่อยู่
ไม่
อืม
แล้วไปสอบทั้งหมดในคำสั่งหนึ่งหนึ่งเก้าหกเนี่ยนะ
อืม
เออ
สอบที่ดินทั้งหมด ทั้งหมดพื้นที่ที่เกี่ยวพันกับกลุ่มการเมืองอ่ะครอบครองอยู่ในคำสั่งเนี้ยสิบสี่แปลง
สองร้อยสี่สิบไร่
สองร้อยสี่สิบไร่
อืม
พี่ช้างดูเยอะไหม
ก็เป็นที่ส่วนใหญ่
ถือครองโดยใครไม่ต้องถาม
ทีเดียว เนี่ยกลุ่มเดียวกัน กลุ่มเดียวกัน
ไม่ต้องถามแต่โฟกัสเข้าไปที่ใครคราวนี้โฟกัสไปที่เคสปอร์ตมอเตอร์กับ
อืม
อืม
ชัยชนกชิดชอบ
โอ้
ชัยชนกเป็นใครนะ
เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
โอ้โห
พี่ช้างไล่ดูเดี๋ยวนั่นชัยชนกแปลงแรกก็ชัยชนก
ครับน่ะ ก็ครอบครัวทั้งนั้นนะฮะ
อ่า
อืม
ชัยชนกชัย
เคมอเตอร์
ชาแทบทั้งสิ้นพี่ช้างดูนะทั้งหมดนะ
ฮะ
ครับ
เพราะเคสปอร์ตมอเตอร์
อืมก็ของเขาไง
นี่คือปมปัญหาใหญ่ทั้งหมดและเหนือกว่านั้นก็เป็น
ครับ
มาดู
ศิลาชัย
อ่ามาดูศิลาชัยนะทำเหมือง
อ่า
เอกราชชิดชอบนะณัฐฐาเหมาะดีนี่
อืม นี่ผู้ถือหุ้น
ผู้ถือหุ้นฮะ
แปลสภาพแล้วนะ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยวินิจฉัยจำได้ไหมฮะ
แล้วเพราะอะไร ถูก
แล้วคุณศักดิ์สยามต้องหยุด
ถูก
ใช่
ปฏิบัติหน้าที่มาแล้วไง
ครับ
โอ้โห
โอ้ที่ดินเขากระโดงตอนนี้ที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยมันทำให้ทุกคนเข้าใจภาพเรื่องหนึ่งว่า อำนาจ การเมืองมันหนักหน่วงมากจบแล้วครับนายเขาพูดกันว่าอย่างนี้
แบบนี้เหรอฮะ
แล้วถ้าจบแล้วครับนายพี่ช้างถามว่าถาโถมใส่ รัฐบาลไหม
แน่นอนทั้งสองกระทรวงโดนแน่
ท้า
อ่า
ถาโถมใส่รัฐบาลและก็ถาโถมไปใส่ภูมิใจไทยด้วยนะ
อ่ะแน่นอน
จบแล้วครับนายในพรรคร่วมจะจบหรือไม่เนี่ย
และจะเป็น
น่าสนใจนะ
จะเป็นโจทย์อันโอชะของพรรคสีส้มที่จะยื่นไม่ไว้วางใจ
ไอ้นี่ โอ้ใช่เพราะ
อ่า
อย่าลืมนะครับเขาเคยอภิปรายเรื่องนี้มาก่อน
เพราะก้าวไกลเคยอภิปรายมาก่อนและแล้วถามว่าตอนนั้นพรรคประชาชาติล่ะ
ครับ
ผมบอกว่าสะเทือนรัฐบาลเพราะพรรคประชาชาติเองก็ยื่นซักฟอกเรื่องนี้ครับ
อ่า
พรรคประชาชนตอนนั้นก้าวไกลก็ยื่นเรื่องนี้นะ
ถูก
ครับ
และถ้าเรื่องนี้อย่างพี่โอว่านะเป็นส่วนหนึ่งของการเมือง
ต้อง
ครับ
อ่า
ที่พยายาม balance power กันเนี่ย
อ่า
ไอ้นี่ยิ่งน่าสนใจอีก
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ